สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและ FC นะคะ ดีใจกับ FC ที่ถูกด้วยนะคะ แล้วก็ เสียใจกับ FC ที่ไม่ถูกนะคะ งวดนี้ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ แล้วก็เข้าหลายคลิปด้วยนะคะ พูดก็พูดคือเข้าเกือบทุกคลิปนะคะ งวดที่3นะคะ เข้าเกือบทุกคลิปนะคะ บนล่างเลยนะคะ หรือว่าเพราะว่าน้องเอไปขอที่วัดท่าไม้ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ อันนี้นะคะน้องเอก็ขอ2ที่ก็ได้2ที่เลยนะคะ ก็ได้เลข2ที่เลยนะคะ เพื่อนๆก็ย้อนไปดูคลิปได้เลยนะคะ น้องเอได้ลงไว้อยู่นะคะ คือเข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ แล้วก็ โอ้ยเข้าเยอะค่ะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูเองเลยนะคะ อย่าง ลายเซ็น ปู่อัมไพวันเนาะ อันนี้นะคะน้องเอก็ในคลิปน้องเอก็บอกอยู่ว่า ปู่ให้ทุกงวด ให้มานานแล้ว แต่น้องเอไม่เอามาลงนะคะ เพราะว่ามันไม่ชัด มันไม่ออก น้องเอก็พูดแบบนี้เลยนะในคลิป แต่คลิปนี้นะคะ ลายเซ็นชุดนี้มันเข้าอะไรประมาณนี้มันชัด น้องเอก็เลยเอามาลงนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ลองไปย้อนดูได้นะคะ น้องเอก็ลงคลิปแล้วก็พูดแบบนี้เลยนะคะ ถึงน้องเอจะเป็นเปิดช่องใหม่นะคะ เพื่อนๆก็ลองกดติดตามดูนะคะ จะได้ไม่พลาด เลขเด็ดนะคะ ครั้งน้องเอทำมาสามงวดเนาะ งวดแรกน้องเอก็ให้191เนาะ งวดที่2 711นะคะ แต่งวดที่3นี้ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แล้วก็เข้า เกือบทุกคลิป นะคะ อันนี้นะคะ น้องเอบอกเลยนะคะว่าน้องเอมีเซนส์นะคะ เหมือนไปที่วัดท่าไม้นะคะ ที่วัดท่าไม้นี้นะคะ ก็มีแบบสวยงามมากนะคะ มีที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะคะ แต่น้องเอเหมือนมีแบบว่ามันมีเซนส์นะคะ เหมือนมีอะไรนะคะ พาให้ไปนะคะ ให้ไปขอตรงนู้นตรงนี้นะคะ แล้วคลิป ที่แรกเลยที่น้องเอไปขอนะคะ ก็ตามในรูปในคลิปเลยนะคะ เพื่อนๆย้อนไปดูได้นะคะ ฝากติดตามช่องน้องเอพาเที่ยวด้วยนะคะ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเอด้วยนะคะ แล้ว กดติดตามนี้ เพื่อไม่ให้ พลาด เลขเด็ดนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ